ครับสวัสดีครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะวิธีการประกอบเออเป็นตู้ที่เป็นชั้นนะครับของ IKEA นะรุ่นนี้จะชื่อว่า GERSBY นะครับอ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกป่ะนะ GERSBY นะครับผมตู้ใบนี้ผมซื้อมาจาก IKEA ราคาประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูด้านข้างตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย นะครับรุ่นนะครับรุ่นก็เนี่ยครับเดี๋ยวผมชี้ดูมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นรุ่นของเขานะเป็นแบบนี้นะครับรหัสเบอร์นี้ shelf เบอร์นี้เลยนะนี่นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันนะครับครับยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันดูว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็แกะมาหมดแล้วนะองค์ประกอบทั้งหมดนะครับก็จะมีอันนี้นะอันนี้เป็นแผ่นหลังแล้วก็อันนี้เป็นไม้ด้านข้างสองแผ่นนะแล้วก็จะมีชั้นที่ยึดเป็นโครงนะครับตรงนี้สังเกตเนี้ยตรงนี้มันจะมีรูนะครับเนี่ยตรงนี้ด้านข้างนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเป็นไม้ที่เอาไว้วางเฉยๆนะครับมันจะเป็นร่องนะครับไม่ใช่เป็นรูนะเนี่ยครับ นะครับแล้วก็จะมีอันนี้อันเล็กๆอันนี้จะเป็นไม้ที่เอาไว้ปิดชายข้างล่างนะครับผมนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเอ่อคู่มือให้หนึ่งฉบับนะนะครับแล้วก็อันนี้เป็นถุงน็อตนะครับผมนะครับโอเคล่ะก็เดี๋ยวเราไปประกอบกันนะครับผม ครับพอเราแกะน็อตออกมานะครับภายในถุงเขาก็จะมีหกเหลี่ยมให้แบบนี้นะอันเล็กๆอันนี้นะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ อ่าเป็นตัวตัวรองพวกน็อตอะไรมาให้หมดแล้วนะครับผมนะครับครบเลยนะก็เดี๋ยวเราเริ่มประกอบกันนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นโครงตู้ก่อนนะโดยการที่เราเอาแผ่นข้างเนี้ยตั้งขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเอาแผ่นโครงอันนี้ครับทำการยึดนะครับผมนะครับก่อนยึดนะครับมันจะมีตัวเขาเรียกอะไรดีเป็นเดือยไม้ครับเราต้องต่อเข้าไปที่รูใหญ่อันนี้นะ ที่รูใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับสี่ด้านเลยนะ ทั้งหมดมันจะมีทั้งหมดหกแผ่นนะครับก็ใส่ไปให้ครบเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ผมใส่ไปครบแล้วนะทั้งหมดสามแผ่นนี้นะครับเนี่ยก็ใส่ไปแบบนี้เลยนะครับใส่ไม้เข้าไปให้ครบสองด้านนะทั้งหมดสิบสองตัวนะครับนะครับแล้วก็ ไม้ตรงนี้ด้วยนะครับไม้ที่ปิดชายล่างนะครับเราก็ใส่ไปเหมือนกันนะครับเขาจะมีรูให้นะครับใส่ไปเหมือนกันนะเนี่ยรูตรงนี้นะครับใส่เข้าไปเหมือนเหมือนกับแผ่นเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผม ใส่แล้วก็กดกับพื้นก็ได้นะครับเนี่ยกดกับพื้นไปเลยนะครับ นะครับเนี่ยแค่นี้เองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาขึ้นแผงข้างกันนะครับครับจากนั้นเราก็เอาแผ่นไม้เนี่ยที่เราจะทำการยึดมาเตรียมไว้นะครับผมแล้วก็ ตั้งแผ่นนะครับผมแผ่นสังเกตนะครับมันจะมีอยู่สองด้านนะด้านหนึ่งเนี่ยมันจะมีรูเยอะๆแบบนี้นะครับเนี่ยจะเป็นรูเยอะๆหมดเลยนะครับอีกด้านหนึ่งจะเป็นรูที่แบบเอาไว้เห็นหัวน็อตนะครับผมให้เอาด้านหัวน็อตเนี่ยออกมาข้างนอกนะครับผมนะครับแล้วก็ให้เอาด้านที่เป็นรูเยอะๆเนี่ยไว้ข้างในนะนี่อย่างนี้นะครับเนี่ยครับให้เอาเดือยตรงนี้นะครับที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นี้มามาสวมเข้าไปในรูตรงนี้นะเนี่ยครับ พอสวมเสร็จปุ๊บมันก็จะสนิทใช่ไหมฮะแล้วเราก็เอาน็อตขันเข้าไปตรงนี้นะครับ ใช้หกเหลี่ยมที่เขาให้มาก็ได้นะ ก็คือตัวนี้นะครับแต่ของกรณีผมเดี๋ยวผมจะใช้เป็นหัวหกเหลี่ยมที่ใช้ดอกสว่านนะครับไอ้เป็นไขควงกระแทกแทนนะครับ ก็ใช้งานง่ายหน่อยแล้วก็ทำงานได้ไวกว่านะครับ ครับ แค่นี้เองครับเราก็ต่อแบบนี้ให้ครบทั้งหมดเลยนะครับสาม สามชั้นนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ประกอบโครงหลักสามอันนี้เสร็จไปแล้วนะโครงที่อยู่ระหว่างตรงกลางตรงนี้นะครับผมนะครับทีนี้มันมีทริคนิดนึงก่อนที่เราจะจบ แผ่นตรงข้ามนะครับเราต้องใส่แผ่นนี้ด้วยนะแผ่นปิดล่างนะครับตรงนี้นะมันจะไม่มีน็อตนะครับแค่ใช้ประกบเข้าไปสองข้างหนีบกันนะครับแล้วก็ไขน็อตตรงนี้มันก็จะเป็นโครงยึดตัวนี้ไปด้วยนะครับผมเจ้าแผ่นนี้นะครับแผ่นยาวๆอันนี้นะครับมันจะมีรูอยู่ด้านหนึ่งนะครับ ให้เราเอาดูเนื้อหันลงนะครับเพื่อเพราะว่าเราต้องเอามาใส่ตัวนี้ครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่เหมือนกับเป็นตัวแผ่นรอง ให้ไม่ให้พื้นเราถลอกครับไม่ให้ ตัวตู้เราไปโดนกับพื้นถูไปถูมามันจะถลอกครับตัวนี้มันจะเป็นตัวกันถลอกนะครับเอาไว้ใส่ด้านล่างเนาะ ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะรอบๆจะเป็นอย่างนี้นะเนี่ยครับรูจะต้องหันมาด้านล่างให้หมดนะครับอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมวนให้ดูสักรอบนึงนะครับก็แบบเป็นแบบนี้เนาะกระดาษที่เขาให้มาพอเราแกะแล้วเรามาลองพื้นไหมนะครับเผื่อว่าพื้นบ้านเราเนี่ยเป็นพวกไม้ปาเก้อะไรเงี้ยเวลาเราลงชิ้นงานลงมาจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ นะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการ ประกบแผ่นข้างหลังนะครับก็คือตัวนี้นะเข้าไปโดยการที่เราจะพลิก เอาด้านหน้าพลิกลงนะครับแล้วเขาจะมีเป็นตะปูมาให้อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราตะปูนี้ตอกแผ่นหลังนะครับแล้วก็เอาหมุด นะครับใส่ตามรูนี้แล้วก็วางแผ่นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ ครับอันนี้ผมก็ตอกตะปูเสร็จแล้วแล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ยก็คือตอกไปตามแนวนี้เลยนะนะครับตอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมติดหลังเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาติดตรงนี้ครับนี่ เอาตัวรองนะครับอันนี้นะมาติดไว้ข้างใต้นะครับเนี่ยครับติดไว้ข้างใต้ตรง ด้านล่างตู้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับกดก็ได้นะครับไม่ต้องตอกเลยนะครับตู้ IKEA ดีอยู่อย่างครับเขาทำมาค่อนข้างจะแบบเขาเรียกอะไรดีอะคือคือไม้เนื้อดีนะครับที่ผมประกอบมาหลายยี่ห้อ IKEA นี่ถือว่าเป็นแบบงานดีเลยนะประกอบง่ายนะครับ เนี่ยครับแค่นี้เองนะครับเอาไว้การถลอกเนาะนะครับ นะครับแค่นี้เองก็เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในถุงอ่ะเขาจะมีตัวนี้มาให้นะครับ เนี่ยไอตัวนี้นะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วเขาเอาไว้ยึดข้างบนตู้อย่างนี้นะเนี่ยครับ ข้างบนตู้แบบนี้เพื่อเพื่ออะไรเพื่อเวลาการตู้มันแบบหน้ามันคว่ำลงมานะครับเวลาเรามีเด็กมีอะไรเขาเขาไม่รู้เขามาปีนชั้นอย่างเงี้ยนะครับ ชั้นมันจะได้ไม่ล้มลงไปแล้วก็ต้องยึดอย่างนี้นะเขาจะมีน็อตเกลียวปล่อยมาให้กับแหวนนะเห็นไหม เนี่ยครับ แล้วก็เอาแหวนนะครับ ใส่ในน็อตแบบนี้ นะครับแล้วก็ไปยึดกับด้านเนี่ยครับยึดกับตัวด้านหลังตู้แบบนี้นะครับผมแต่ในกรณีนี้คือผมไม่ยึดนะเพราะว่าผมยังหาตำแหน่งวางที่แน่นอนไม่ได้นะครับถ้าพี่ๆท่านไหนที่เอาไปวางแล้วเนี่ยถ้ามีเด็กเล็กก็ผมแนะนำให้ยึดเจ้าตัวกันล้มกันล้มไว้ด้านบนตู้ด้วยนะครับเขาจะให้มาให้มาสองอันนะเนี่ยครับ ก็ยึดไปสองฝั่งนะครับซ้ายซ้ายอันหนึ่งขวาอันหนึ่งนะครับผมแค่นี้เองนะครับโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราก็ตั้งตู้ขึ้นมาเลยนะ นะครับแบบนี้นะครับ ตั้งตู้ขึ้นมาก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างนี้ครับ โอเคอย่างนี้นะเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ให้เอาตัวหมุดอันเล็กนะครับ ก็คือหมุดตัวนี้นะนี่ครับ หมุดตัวเล็กอันนี้นะครับแบบนี้นะครับมาใส่ไว้ที่รูเล็กๆอันนี้นะครับเนี่ย เป็นเหมือนตัวค้ำชั้นนะครับเนี่ยให้เราใส่ไว้ที่ตัว รูมันนะครับที่เขาเจาะไว้นะครับแค่นี้ใส่ไว้ทุกอันเลยนะด้านข้างตู้ตรงนี้นะครับสองฝั่งนะ ครับจากนั้นก็ให้เราเอาชั้นนะครับวางมามาวางไว้บนหมุดที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะแบบนี้นะนะครับสามอันเนาะ นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ประกอบไม่ยากนะครับเครื่องมือถ้าไม่มีคือในชุดที่ IKEA เขาซื้อที่เขาแถมมาให้เขาก็จะมีมาให้เราแล้วนะครับผมเราก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับแต่ถ้าประกอบบ่อยๆหลายๆตัวนะครับก็แนะนำว่าให้เราใช้เป็นสว่านควงช่วยก็จะเร็วหน่อยนะครับผม ครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะอันนี้ก็คือเป็นตู้ที่ประกอบเสร็จนะครับผมใบหนึ่งนะแล้วจากนั้นผมก็ประกอบเพิ่มอีกทั้งหมดห้าใบนะครับเป็นหกใบเลยนะครับผมแต่อันนี้อันนี้ผมยังไม่ได้ยึด กับกำแพงนะเวลายึดกับกำแพงต้องใส่ตัวเหล็กฉากที่ผมให้ดูตอนต้นคลิปด้วยนะครับเพื่อกันมันล้มนะเวลาเด็กปีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะครับก็ประกอบไม่ยากนะ เพราะว่าเนื้องานเขาค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะของตู้ IKEA เนี่ยนะครับผมนะครับ ก็ลองดูเป็น guideline นะสำหรับพี่ๆที่แบบซื้อตู้รุ่นนี้อยู่นะแล้วก็แบบเข้ามาดูวิธีประกอบอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ยากครับมีเครื่องมือให้อยู่ในถุงนะครับผมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ